ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ FC ทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องบ่าวชาวนาสาวสาสุขเก่าครับ เดี๋ยววันนี้พาเบิ่งมันสำปะหลังครับผม อันนี้ก็เป็นมันน้ำหยดอายุประมาณ 29 มื้อครับ อันนี้ก็สิพาเบิ่งมันถืกยาครับผม ถืกยาฉีดฆ่าหญ้าอ้อยครับผม เพราะว่าแปลงนี้ก็ติดกับอ้อย จริงแล้วข้างกล่องเขาเขียนบอกแล้วว่ายานี่เป็นอันตรายต่อมันสำปะหลัง ผมก็คิดว่าแต่แบบว่า แบบมันถืกฝุ่นหรือถืกละอองของยาครับ มันจั่งสิเป็นหยัง แต่อันนี้ก็คือฉีดแบบใส่เครื่องแบตครับ ฉีดค่อยๆ ฉีดบางๆ อันนี้ก็ได้แค่กลิ่นซื่อๆครับ ขนาดได้แค่กลิ่นนะครับ เป็นได้ขนาดนี้ป่ะครับ อันนี้ก็ได้รับยาไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็เริ่มแตกยอดขึ้นใหม่แล้ว ผมคิดว่าน่าสิเริ่มฟื้นแล้วครับ ช่วงถืกแรกๆ 2 มื้อแรกก็บ่เป็นหยังครับ แค่กูดน้อยๆ ก็คิดว่าบ่เป็นหยัง พอผ่านไปประมาณ 5 มื้อ เริ่มครับ นี่ครับใบไหม้ นี่ครับใบ นี่ครับใบไหม้ ใบร่วง ใบร่วนลง บัดนี้พอแตกยอดขึ้นมาใหม่ นี่ก็ยังเป็นครับ แตกขึ้นมาใหม่ก็เป็น นี่ก็ยังเหลืองอยู่ครับ แต่คิดว่าก็อาการน่าสิดีขึ้น ก็คือบ่มีทาง บ่มียารักษาผม ก็คือแค่ให้เวลา ให้ยาเริ่มเจือจางลง ให้ยาเริ่มเจือจางลง แล้วก็มันก็สิค่อยฟื้นขึ้นเองครับ อันนี้ก็เป็นยาชนิดประเภทพวกที่แบบทับอ้อย รัวอ้อยนะครับ ก็คือเขาสิเขียนข้างกล่องอยู่แล้วว่า เป็นอันตรายต่อมันสำปะหลัง ผมก็คิดว่าที่มันเป็นคือที่มีข่าวฟ้องร้องกันอยู่ครับ ก็คือแปลงมันแปลงอ้อยติดกัน ผมก็คิดว่าเขาอาจจะใส่เครื่องพ่นหรือว่าอิหยังนะครับ มันก็เครื่องพ่นมันไปไกลอยู่แล้ว ก็คิดว่ามันก็เป็นเพราะฝอยละอองอิหยังลมพัดไป แต่นี่ฉีดแบบระวัง แต่มันก็บ่พ้นครับผม ก็เป็นเก่า อันนี้กินไปประมาณสามแถวครับผม สี่แถว ที่เป็นแฮงเลยคือสามแถว สามแถวนี่เป็นแฮง แถวที่สามก็บ่แฮงปานใด แต่หนึ่งสองนี่คือเป็นบักคักเลย อันนี้ก็ผมคิดน่าสิเริ่มฟื้นแล้วครับ นี่แตกยอดใหม่ขึ้นมา น่าเริ่มฟื้นแล้ว ก็คิดว่าจะมีปัญหากับ มีผลกระทบกับรากมันสำปะหลังบ่ เดี๋ยวผมก็สิให้เบิ่งนะครับ ว่าสิมีผลกระทบกับรากบ่ครับ เดี๋ยวผมกดให้เบิ่งเลย มันนี่อายุ 29 มื้อครับผม นี่ครับ ราก นี่ครับ เจอแล้วครับ ผมคิดว่าน่าจะบ่มีผลกระทบต่อรากครับ เดี๋ยวเบิ่งเลย โอ้ย ขาด อันนี้ปลูกเลิกจักหน่อยครับ นี่ครับราก ก็ผมคิดว่าบ่มีผลกระทบต่อรากครับ รากยังน้อยๆ ครับ นี่ครับ ผมคิดว่าน่าจะบ่มีผลกระทบต่อรากครับผม ก็อันนี้ก็บ่มียารักษา บ่มีทางแก้ผม อันนี้ผมก็หลังจากที่ถืกยาแล้ว ผมก็ทำการหยดน้ำไปรอบนึงครับ แล้วก็ให้ฉีดทางใบไปรอบนึงครับ ผมก็ใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบวกกับน้ำหมัก หมักปลาครับผม น้ำหมักปลา น้ำหมักรกหมู ฉีดไปรอบนึงก็ผมคิดว่าน่าสิรอดครับ นี่เบิ่งจากอาการแล้วดีขึ้นแล้วครับผม เพราะว่ากันหญ้าในอ้อยก็คือสิตายสุดแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งผมก็คิดว่าน่าสิ ยาก็น่าสิหมดฤทธิ์หมดกลิ่นครับผม นี่ก็คือสิเซาสิหายแล้วครับ นี่ก็ผมก็สิให้ทางใบอาทิตย์ละเทื่อครับผม ก็มีแค่รักษาเบื้องต้นครับ ผมก็ให้น้ำไป ให้น้ำเพื่อไปเลี้ยงระบบราก ให้รากได้ดูดซับความชื้นครับ ก็เพื่อที่บ่ให้เขาเหี่ยวหลาย แต่ก็ให้ทางใบไป เพื่อจะได้คล้ายๆ แบบบำรุงให้แข็งแรงไปก่อน ก็ถามว่าตายบ่ บ่ตายครับผม มันบ่ตายเพราะว่ามันบ่ได้ถืกโดยตรง แต่ถืกโดยตรงนี่ อันนี้ตายแท้ครับ เพราะว่าในแปลงอ้อยนี่ก็คือโละมันปลูกอ้อย มันต้นนั้นได้ 2 เดือนแล้วครับ ในป่าอ้อยก็ประมาณบ่ฮอด 2 เดือนก็ประมาณเดือนปลายๆ ก็ตายครับ บ่รอด คันถืกเต็มๆ อันนี้ได้แค่กลิ่นขนาดนี้ครับ ได้แค่กลิ่นซื่อก็แค่ชะงักไป ถามว่าชะงัก ชะงักแค่ใบครับผม แต่ยอดอะต้นก็ยังยืดสูงขึ้น แตกยอดใหม่ไปเรื่อยก็บ่ตายครับผม เพียงแต่มันเหลืองซื่อ